ให้ฉันได้เป็นข้อยกเว้นของเธอได้ไหม แม้จะไม่ตรงร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างเธอวาดไว้ แค่เธอได้ลองมองจะเห็นความจริงที่ฉันเป็น 'Cause no matter when โอ้ฉันนั้นรักเธอไม่เคย ผมทรงผิวขาวผมดำขี้เล่นคุยเก่งเอาใจแล้วจะหาฟังเป็นได้ไหมหากว่าฉันไม่เป็นตามนั้น แต่ฉันก็พร้อมจะทำให้เธอทุกอย่างขอแค่เวลาให้เธอให้โอกาส รับรอง you will change your mind แต่อยากขอโปรดเธอรอก่อนให้เธอได้ให้โอกาสกันสักครั้ง แต่อยากขอโปรดอย่าเพิ่งไป รับรองจะไม่ทำให้เธอผิดหวัง ให้ฉันได้เป็นข้อยกเว้นของเธอได้ไหมแม้เธอไม่ตรงร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างเธอวาดไว้แค่เธอได้ลองมองจะเห็นความจริงที่ฉันเป็น 'Cause no matter what โอ้ฉันนั้นรักเธอไม่เคยเป็น ฉันอาจจะดู fierce ไปแต่งตัวมีลุคมีสไตล์มองดูเธอที่ไม่เหมือนใคร ไม่ไม่เคยตรงกับภาพที่เธอนั้นวาดเอาไว้ แต่ Don't judge the book by the cover. มองภายนอกแล้วก็ call it over แค่เธอได้ลองจะรู้ฉันนั้นเป็นไง เพราะความรักสุดท้ายเราไม่อยากขอโปรดเธอรอก่อน ให้เธอได้ให้โอกาสกันสักครั้ง กันสักครั้ง แต่อยากขอ โปรดอย่าเพิ่งไป รับรองจะไม่ทำให้เธอผิดหวัง ให้ฉันได้เป็นข้อยกเว้นของเธอได้ไหม แม้จะไม่ตรงร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างเธอวาดไว้ แค่เธอได้ลองมองจะเห็นความจริงที่ฉันเป็น 'Cause no matter what ฉันนั้นรักเธอ ให้ฉันได้เป็นข้อยกเว้นของเธอได้ไหม แม้จะไม่ตรงร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างเธ วาดไว้แค่เธอได้ลองมองจะเห็นความจริงที่ฉันเป็น 'Cause no matter when โอ้ฉันนั้นรักเธอไม่เคยเว้น โอ้ฉันจะรักเธอไม่เคยเว้นไม่เคยเว้นฉันจะรักเธอไม่เคยเว้น
เอาละเสียงมาขอเสียงดังๆให้กับ เจ็ดแปดเก้า Trainee และ โฟร์อีฟ มาเลยจ้าเด็กๆมาทางนี้เล
เชิญน้องๆด้านหลังเลยจ้า
ย ลูกสาวคุณแม่เลิศมากทุกคนค่ะลูก
ลูกชายแม่หล่อปังทุกคนลูก
เอาล่ะทีมพิงค์อย่าแผ่วขอเสียงดังๆอีกครั้งกับทีมพิงค์
เสียงให้ทีมบลูหน่อยแล้ว
เอาล่ะเด็กๆอยู่กันพร้อมหน้าขนาดนี้ก็ต้องมาทำความรู้จักกันรายคนให้แต่ละคนแนะนำตัวหน่อยดีกว่าจ้าเริ่มจ้า
ถูกต้อง
ค่ะ สวัสดีค่ะ Five four Eve ค่ะ
สวัสดีค่ะเบบี้พันค่ะ
Yeah.
สวัสดีค่ะ โจริน โฟร์อีฟ ค่ะ
สวัสดีค่ะตาออม โฟร์อีฟ ค่ะ
Woo!
สวัสดีค่ะไมค์ โฟร์อีฟ ค่ะ สวัสดีค่ะเฮน่า โฟร์อีฟ ค่ะ
Yeah.
สวัสดีค่ะอาไอ โฟร์อีฟ ค่ะ
ลูกสาวบ้านฉันเองทีมพิงสุดปังทีมพิงสุดเลิศปังปังเลิศเลิศปัว
ค่ะ
มันจะเยอะอะไรขนาดนั้นมาทีมลูกชายฉันบ้างดีกว่า
ได้
ไม่ต้องพูดเยอะหล่อสุด
ซาเนะ บอกเลย หล่อจริงๆโอ้ลูกมามามา
ๆไม่ต้อง
แม่กลับมาก่อนกลับมา
เราอยู่ด้วยกันค่ะแม่
เจ็ดแปดเก้า trainee แนะนำตัวทีละคนลูกครับ
สวัสดีครับ เอ เอ เจ็ดแปดเก้าครับ
สวัสดีครับพิมพ์วสุเจ็ดแปดเก้าครับ
ต่อเลยลูก
สวัสดีครับขุนพลเจ็ดแปดเก้าครับ ซื้อของจาก Lazada ด้วยนะครับ
ครับสวัสดีครับมาร์คเจ็ดแปดเก้าครับ
สวัสดีครับภูทัชชัยเจ็ดแปดเก้าครับ
สวัสดีครับคอปเปอร์จาก เจ็ดแปดเก้า ครับ
ก็ต้องให้
เป็นยังไง
หล่อทุกคน
สุด
แต่อายุก็คือลูกพวกเราจ้ะ
ๆ <laughs> ถูกต้องวัยเป็นลูกแล้ว
ถูกต้องนะครับอ่ะรู้จักกันไปแล้วทุกคนเลย
ค่ะ